ครับกำนันเอก
สวัสดีครับลุงเขียวครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ กำนันเอกนะ
ครับผม
วันนี้มาชมทุ่งนะครับ มาเที่ยวทุ่งกับลุงเขียวนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ กำนันเอกอยู่ด้านซ้ายมือนี่คือนาของคุณต้อมนะครับกข95ดกเจ้าพระยา มีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งเต็มทุ่งเลยครับพี่น้องครับ ให้ลุงเขียวมาแก้ไขปัญหา นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ครับ ด้านซ้ายด้านขวามือของท่านผู้ชมครับ ดงข้าวดีดครับพี่น้องครับ ตอนนี้มันล้มหมดแล้ว
ล้มหมดแล้ว
มีแต่กกแต่ผือแต่โอ้โหเกี่ยวไม่ได้ เพราะว่า ข้าวเนี่ย มันสลัดเม็ดหมดแล้ว
รวงไม่มีแล้วครับรวงไม่มีแล้วเม็ดร่วงหมดแล้ว
รวงไม่มีครับ มีแต่ต้นข้าวที่เหลืออยู่
ร่วงหมดแล้ว อ่า อันนี้เห็นเลยเนี่ย
เห็นแล้วคือไม่ได้ข้าวแล้วพูดง่ายๆเนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
ก็คือไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ
คือแปลงนี่หัวคะน้าแค่
นี่ หัวกันนาเดียวกัน
ขั้นไว้เฉยๆครับ
ทำไมมันต่างกัน
แปลงที่ใช้ใบหยกกับแปลงที่ไม่ได้ใช้นะครับ
หมักเทนเดอร์ แล้วก็กิ่งทองใบหยก
อ่า ใช่
เนี่ยเห็นไหมครับเพราะแตกต่างโอ้โหช่างต่างกันเหลือเกินนะครับ นี่ครับได้ผลโอ้โหทั้งทุ่งเลยนี่40 ไร่นะ20 ไร่นะครับเนี่ย20 ไร่ เนี่ยครับ ข้าวดีดหรือขึ้นมาบ้างเล็กน้อยเห็นไหม
ใช่
ประมาณแค่
ใช่
5% ไม่ถึง 10% ปลายมองเห็น
ปลายครับปลาย เดินเก็บได้เดินเก็บได้
ครับ แต่ข้าวจริงนี่คือครับพี่น้องครับรวงอย่างใหญ่เลย เนี่ยครับได้แล้วได้ข้าวแล้วงานนี้นะครับ จากที่อดีตเนี่ยตัด4-5 รอบกว่าจะได้เกี่ยว
ก็จะเหมือนแม่อดีตก็คือเหมือนแปลงนี้เลย
<laughs> เป็นอย่างนี้เลยไม่ได้ข้าว
แล้วไม่ได้ข้าวล้มหมด
เพราะจะขายนาทิ้งอยู่แล้ว <laughs> ไม่ไหว
ตอนนี้เหลือแต่ตอซังอย่างเดียวไม่มีรวงแล้ว
เหลือแต่บางตอซังไม่มีรวงเพราะมันสลัดทิ้งหมดแล้ว
ไม่มีรวงเพราะมันใช่ครับมันล้มหมดแล้ว
รวงไม่มีแล้วนะครับเหลือแต่ฟาง
รวงไม่มีแล้ว
โอ
เพราะเผื่อแปลงนี้ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยว
้ เขาคงไม่เกี่ยวมันไม่ไหว
มันไม่คุ้ม
มันไม่คุ้มค่ารถเกี่ยว
ไม่คุ้มใช่ครับ
ต้องทิ้งแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับข้อแตกต่างชัดเจนไหมอย่างเงี้ย ชัดมาก
ชัดมากครับชัดมาก
<laughs> นาคันนาติดกันเลยเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> น้ำก็บ่อเดียวกัน <laughs> สูบมาที่เดียวกันเนี่ยอ้าว
แค่หัวกันนาขั้นเฉย
<laughs> แล้วมันแตกต่างอะไรขนาดนี้ โอ้โหดูไปถ่ายใกล้ๆสิ นี่ครับพี่น้องถ่ายใกล้ๆ กำนันเนี่ยโอ้โหแจ๋วเลยนะกำนันนะต่างกันเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
เห็นชัดเจนมากโอเคปะสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวกข95ดกเจ้าพระยานี่ครับข้าวฟ่างมังกรน้อยแล้วก็ ชื่ออะไรนะต้นสะเดาโอ้โหมันโตแล้วครับต้นสะเดา ตรงนี้ครับทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ของนาคุณต้อมนะครับ ผมมาแก้ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งตั้งแต่เริ่มต้น ส่วนแปลงข้างซ้ายของท่านผู้ชมครับมันล้มหมดแล้วครับ ล้วนแต่เป็นอีดีดทั้งนั้นครับ อีดีดข้าวดีดข้าวหางเต็มไปหมด แล้วในทุ่งนานี่มีแต่อีดีดครับ ข้าวจริงแทบมองไม่เห็นเลยมันล้มหมดแล้วครับทับข้าวของเรา ไม่มีเหลือเลยนะครับ ต่างกันมากครับพี่น้องครับ เอาข้าวฟ่างข้าวฟ่างแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมข้าวฟ่างมังกรน้อยนะครับ ช่อง YouTube ก็ข้าวฟ่างมังกรน้อยเลยครับ
แล้วมีพี่ผู้ติดตามครับพี่ดามาใหม่ครับมาจากปราจีนบุรี
สวัสดีค่ะ
จ้าแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อผ่องศรีเศรษฐ์สูงเนินนะคะ ชื่อเล่นชื่อดาค่ะ
โอเคเรามาดูกันครับว่าระหว่างสองแปลงนี้ข้อแตกต่างเป็นยังไงพี่ดาดูเห็นไหมข้าวนี่ล้มหมดแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้คือดงข้าวดีดครับพี่น้องข้าวดีดเป็นยังไงครับนี่เอาพี่ดาดูรู้ยังข้าวดีดคืออะไร
รู้ละ
นี่ครับนี่ครับข้าวดีดเต็มทุ่งครับ อยู่
ผลผลิตไม่ได้เลย
ในทุ่งนานี่คืออีดีดทั้งนั้นครับพี่น้องครับนี่เห็นไหมครับมันล้มหมดแล้ว
ล้มหมดแล้วไม่ได้
ไม่ได้ข้าวแล้วนะครับ
ขาย
แต่ของเราเป็นไง งามไหม
งามมาก
โอ้โหอย่างงามออกรวงครับดกเจ้าพระยาออกรวงแล้ว นาคุณต้อมอยู่หนองแคสระบุรีนะครับ
นี่แหละแห้ว
นี่ครับข้าวดีดหายไปเยอะเลย ข้าวดีดหายไปเกือบหมดครับมีอยู่ปะปลายเห็นไหมครับ เนี่ยโอ้โหเห็นไหม
เขาไม่ยอมหมัก
ข้าวดีดสูงๆเนี่ยในปะปลายนะ ส่วนใหญ่นี่อย่างงาม
โอ้ยเขาไม่ได้เข้าเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่งามมากครับพี่น้องครับ
อืม
นี่เลยเห็นไหมครับ
เต็มเลยอ่ะ
สวยอยู่นะ
เมื่อก่อนไม่มีข้าวไม่ได้เลยเขาบอกปัญหาเกิด ก็เลยให้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะมาดูแลนะครับเนี่ยครับ ตรงต้นไม้เนี่ยไอ้ต้น ต้นอะไรเนี่ยต้นสะเดามันโตแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ย โอ้โห อ้าวมาใครอยากจะออก <laughs> ดูครับนี่ข้าวกำลังออกรวงครับกำลังก้มด้วย นี่ครับนี่ข้อแตกต่างเลย ต่างกับดงข้าวดีดทางฝั่งนี้ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องครับดูครับอย่างงามครับอย่างงาม นี่ครับ น้ำมันแห้งเดี๋ยว โอ้โหอย่างงามครับมีข้าวดีดบ้างเล็กน้อยปะปาย เท่านั้นครับ นี่เลยครับพี่น้องครับ โอ้โหรวงแน่นนะครับพี่น้องครับรวงแน่นเลย